ครับผมช่างใหญ่เพชรมหาชนนะวันนี้จะมาสอนตัดผมทรงอะไรก็ยังไม่รู้เลย เดี๋ยวเรามาหาข้อมูลก่อน จัดระเบียบก่อน ลูกค้าชื่อคุณอะไรครับเนี่ย What is your name? คุณนัทนัตตี้แพตตี้
แพตตี้
แพตตี้มาจากดาวไหนครับพี่
อะไรนะคะ
มาจากดาวไหน
อ๋อ ดาวโลก แหม
เอาแล้ว
ตามมุกไม่ทันนะ
เอาแล้ว
ตามมุกไม่ทันมันไม่มีมุกมันจะเพชร
จะเพียด แล้วก็เฟี้ยงออกอากาศไปเลยเป็นกำกำแล้วเฟี้ยงไปเลยแจกแจกกันไป
เปลี่ยนไปเลยนะ
เดี๋ยวได้ส่งอะไรนะ
ทวิกกี้
ทวิกกี้ไทยทอยนี้เอายาวหรือสั้น
เอาเอาเอายาวแบบยาวแบบผิวๆแบบ แบบไม่หนาผิวๆบางๆ
อืม ครับความยาวสักสี่นิ้วพอไหม
แล้วก็ทุยทุยให้ทุยทุย
ความยาวสักสี่นิ้วพอไหมพอ
ได้ได้ได้ค่ะแล้ว แล้วแต่ช่างกะให้มันสวยงามทุย สวย
ที่ว่าอะไรนะ อยากได้อะไร
ๆอยากได้หัวทุยทุยสวย
นี่เขาทุยมาจากบ้านอยู่แล้วเนี่ย รอดตายแล้วนะ
ๆไม่หลับไป
มันมีเขาเรียกว่าศีรษะเขามีความทุยมีเชฟมาตั้งแต่บ้านแล้ว
อ่า
มันไม่ต้องไปสร้างทุยอะไรเยอะแยะมันก็ทำทุยอยู่แล้ว
คุยแล้วเหรอ
ใช่เอา
อืม
อยากจะตัดเลย
แล้วแต่ช่างว่า
ข้างหน้านี่เป็นน้ำมาจะตัดมาขึ้นไปเลยนะ
ค่ะเป็นมา
เล็มๆขึ้นมาสักนิดหน่อยพอ
ใช่ใช่ค่ะ
ของพี่แพตตี้เนี่ยหูกลางผมเปิดหูครึ่งเดียวก็พอ
เปิดเออก็กะว่าอยากให้เปิดหูนิดๆไม่แต่แต่ไม่ต้องเยอะ
อืมอืม เยอะมากไม่ได้ผมผมข้างหน้าไม่มีเลย
ติดให้พิ้วๆสวยๆมุมใจ
ไปไหนมาผม
มันร่วง มันร่วงมันร่วง
ไปไปรบเวียดนามมาปะเนี่ย
<laughs> มันร่วง
เขาล่วงใช่ไหม
ใช่ร่วงเยอะมาก
อืม
จึงต้องมาตัดสั้นนี่ค่ะ ว่าบางไปนะเนี่ยผมมันจะได้สวยไหมทรงทวิกกี้
เดี๋ยวพยายามเดี๋ยวเอานิดนึงเลยพี่จะดีบหูเลย
อืม อ่า
ดึงผมสี่ห้าองศาแล้วสไลด์ลงมาเลย สไลด์ลงมาเลย เราจะสร้างเนื้อผมบริเวณด้านข้างให้มันหนา
อือ
ครับเพราะว่าศีรษะลูกค้า จุด จอนจอนไม่มีเลย
ผมร่วงผมร่วง
ไม่ได้ผ่าตัดมาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ
สวยไหมล่ะ
มันร่วงธรรมชาติเขาเหรอ
ร่วงธรรมชาติค่ะ
อืม
แก่แล้ว
เดี๋ยวไม่ต้องบอกเขาหรอกเขารู้อยู่ อืม ค่อยๆสไลด์ออก
อืม
ของพี่เป๋ข้างไหนเป๋นี่ปะ เป๋ข้างนี้ใช่ไหม
อือฮึ
หรือจะมา
เอามาดีกันเนาะ
นะพี่
มาได้ด้วยเป๋ได้ด้วยได้นะ
เอาทุกอย่างเลย
<laughs> สักอย่างนึงพอเป๋บางทีเราก็รำคาญไงเนาะ
อืม
เราเอาแบบอืม
นี่พี่ตัดเองเหรอ
อืม ใช่ค่ะมันบางอยู่แล้วอ่ะไม่ต้องไปตัดอะไรมันมากอะแค่
อืมอืม ครับครับ
เนาะผมมันบาง
อืม มันจะเป๋มันก็เป๋ไม่ได้ตอนนี้
อืมใช่มันบางมาก
มัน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  มันบังคับมันเป็นม้าไปเลย
อือฮึ
ข้างนี้ก็ ตัดซิกแซก บีลงมาเลยตัด
อืมอืมอืม
ด้านข้าง แบ่งแบ่งครึ่งหนึ่งแบ่งห้าครึ่งหนึ่ง twist cut เลยดีกว่า ตัด twist cut เลย บิดไปข้างหน้า ตัดเข้าใกล้ลาย ตัดไปเลย
อืม
ข้างไหน ข้างซ้ายก็จับ twist cut ไปเลย บิดไปเลย บิดไปข้างหน้าสี่ห้าองศาก็พอ ตัดพอดีกลางหัวตัดไปเลย ด้านข้าง คีบหมดเลย ตัดกลางหูเนี่ย ดึงสี่ห้าองศา ลูดตัดลูดตัดเลย ข้างหน้าโน้มมาสี่ห้าองศาตัดที่แซก อีกนิดนึง มันยาวไปหน่อย สังเกตว่าผมนะครับบริเวณหน้าจอ ไม่มีผมบางไปหมดเลย เราก็อย่าไปสไลด์จอนบางนะ ให้ผมชั้นที่สามชั้นที่สองชั้นที่หนึ่ง เป็นจอนแทน อ่ะตัวนี้ ด้านข้างตัวนี้ ยกขึ้น ตัดซิกแซก นี่เรียกว่าอะไร กรีด half scissor กรีดกรีดให้มันบาง ตัวนี้ก็ยกขึ้นมา rolling cut ซ้ำลงไปอีก กรีดกรีด ชั้นที่สอง กรีด ชั้นที่สามยกผมขึ้นตัดซิกแซก ตัดซิกแซก ตัดซิกแซก เช็คผมแนวตั้งเลย ด้านหลังยกขึ้นชั้นที่อะไร ชั้นที่หนึ่งยกขึ้นนะเก้าสิบองศาตัดซิกแซก ตัดซิกแซก ยกขึ้นตัดซิกแซก ชั้นที่สองก็ ยกขึ้นเก้าสิบองศาตัดซิกแซก ยกขึ้น เก้าสิบองศานะ ชั้นที่สาม ยกขึ้นแค่สี่ห้าองศาก็พอ เพื่อให้มันประกบกับอะไรชั้นที่ สอง ตัดกรีดออกตัวนี้ความยาว ลากมาด้านข้างตัดซิกแซก ตัดออก ซิกแซก ลากไซเอายาวๆไว้ก่อน เอาไว้ให้ลูกค้าเขาสั่งถ้าอยากได้สั้นกว่านี้ให้เขาสั่งมา ผมเชื่อว่าตอนนี้เขาก็จะได้ยินอยู่ แต่เขายังไม่กล้าสั่ง เพราะว่ามันยังไม่เสร็จ นะเขาเรียกว่าสวยไม่เสร็จ ก็กรีดนิดนึงสไลด์ออก อย่าออกเยอะนะเดี๋ยวมันบาง พอบางแล้วมันจะเกินเกินไปไม่สวย ด้านข้าง
ผมบาง ผมบางก็ตัดง่ายหรือตัดยากคะช่าง
ก็ยกผมนะครับ แนวตั้งเช็ค ทั้ง advance ทั้ง basic ปนๆมั่วๆกันนะ ดูให้ทันแล้วกัน มั่วๆซั่วๆแต่ก็เป็นทรง
ว่าเธอ
ยกขึ้นครับโน้มไปข้างหน้าแล้วตัดซิกแซก ขวางเสยแถวที่หนึ่งแถวที่สอง
อืม
ตัดเลยเธอก็เธอ ไม่สนนะตัดเลย ตัดเลย
อืม
ยีเสยมาหลังบ้าน โน้มผมไปข้างหน้าตัด แถวที่หนึ่งแถวที่สอง โน้มไปข้างหน้าตัด แถวที่สาม มีไม่มีก็ตัดไปมันเป็นการตรวจสอบนะ ดึงมาข้างหน้า เล็กน้อยหวี ดึงมาข้างหน้านิดหน่อย ตัดซิกแซกเลย
อืม
เป่าเสร็จผมออกก่อนแล้วเราจะเช็คตรวจสอบ ลงเทคนิคอีกครั้งหนึ่งถอดหน้ากากนะพี่ ถึงเวลาที่ให้ประชาชนเห็นหน้าพี่แล้วนะ
อืม แต่
บะหมี่ข้างร้านอร่อยไหม
หน่อย
ชื่อร้านราชาบะหมี่นะ
อืม
เป็นบะหมี่ในตำนานสะพานใหม่นะครับสามสิบสี่สิบปีแล้วนะ
อืมถึงว่าเลย
น้ำซุปเป็นไงพี่
โหสุดยอดไม่ต้องปรุงเลย
ไม่ต้องปรุงเลยเหรอพี่
ไม่ไม่ปรุงอ่ะกินไม่ปรุงเลย
ไม่ได้ยินเลย
ก็อร่อย กินไม่ต้อง
พี่คุยเขาได้ยินหน่อยสิพี่ว่า
ไม่ต้องปรุงเลยค่ะอืมช่างใหญ่เนี่ย
โอเคโอเค อืมใหญ่จริงไหม พุงใหญ่ มากวนประสาทลูกค้าเล่นเหมือนกันนะไม่ได้ก็ได้เจอกัน
อืม อืม
แล้วแล้วไอ้พี่ดู YouTube ผมมานานยัง
อืมดูนานแล้วล่ะแต่ ยังไม่มาเพราะว่ายังไม่มั่นใจก็ดูหลายๆเคสก่อนไงก็โอเคจนมั่นใจว่าโอ้ช่างใหญ่นี่เก่งจริงวะ
ครับ ก็ขีดขีดไม่ได้เก่งนะพี่พอสอนได้พอสอนนักเรียนตัดผมได้
อืม
พอแนะนำแนะนำ
ไม่คำว่าเก่งนี่คือหมายความว่าตัดทุกทุกคนน่ะขนาดผมบางๆตัดออกมาแล้วยังสวยเลยอะไรทำนองเนี้ยอ่า
ครับ ก็พอสอนลูกศิษย์ลูกหาได้
อืม
คนที่เก่งกว่าผมเยอะแยะหมด
ไอ้นี่เราไม่รู้นะเรารู้แต่ช่างใหญ่
ครับ ครับ
อืม
หลับตาไปนะข้างหน้าก็ขีดขีดนิดนึง
อืม
เนี่ย ตัด ข้างหน้าก็ขีดออกไปหน่อยนิดนึง
อืม
ตัดพอดีเลย พอดีคิ้วก็พอ ถ้าลูกค้าอยากได้สั้นเนี่ยให้เขาสั่งมานะ
อืม
เราจะเพิ่งไปสั้นมากเอาพอดีพอดีก่อนระมัดระวังตัวเองนะ
อืม
ให้มันมีจรนะสร้างจรขึ้นมาแบบธรรมชาติด้วย จรธรรมชาติเขาไม่มีเราก็ไม่ต้องไปละ ไม่ต้องไปเพ้อฝันว่าจะมี
อืมเพราะมันไม่มีจอ
เราก็สร้างขึ้นมาเองเออไม่มีจร
เติมได้ไหม
ก็นี่ไงกำลังเติมให้เสร็จ
เออให้เติมไหม
ถ้าเสร็จแล้วพี่เห็นไหมเนี่ย
โอเค
โอ้โห
อืม
นี่โคตรหลอกลวงเลยนะ
ก็หลอกอยู่ อืม
อ่า อืมก็มันไม่มีเราก็ต้องหาให้นะ
อืม
ดึงมานะครับดึงซ้ายขวามาดู ดึงดูรากไส้นะว่าซ้ายขวาเท่ากันไหม ตรงไหนที่มันยาวกว่าแล้วก็เล็มออกเนี่ยตรงเนี้ยเล็มออก อ่ะเล็มออกครับ ตัวนี้หลังใบหูมันหนาก็เลยห้าพิเซอร์ ให้มันผิวบาง มีสั้นมียาว นะเรื่อยๆเกาะคอนะ
อืม
ทรงทวีนะทรงทวิกกี้นะครับ
ทวิตกี้
หรือว่า short basic cut เนี่ย ลักษณะรูปทรง สัญลักษณ์เขาคือต้องมีจอนหวาน แล้วก็ลากไซหวานนะ
อืม
ถ้าตัดตรงนี้ตึงสั้นตรงนี้ตึงสั้นมันก็เป็นอะไร ทรงเสย หาความหวานไม่มี เน้นสั้นอย่างเดียว พอไม่ลากไซ
ชอบค่ะ
มันมันถ้ามันยาวไปก็บอกผม ผมจะได้หั่นมันออกไปอีก
ไม่เอา
เอาบางเปล่า
เอา เอาบางผิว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 บางบาง
ครับครับ ครับ ตัวนี้ก็หนาก็อะไรก็จัดตามสั่งเขาเขาสั่งผิวๆบาง
อืม
ระวังหนีบหูลูกค้า สไลด์ freehand นะ แล้วก็ผสมกับอะไร half scissor นะปนๆกันไปนะ นะกรรไกรต้องคมนะมันถึงจะทำได้ กรรไกรไม่คมก็อย่ารีทำมันเจ็บ
อืม
เจ็บจี๊ดจี๊ด ลูกค้าหนีหายบอกไม่เอาแล้วร้านนี้ เจ็บทุกอย่างเลย ตัวนี้หนาใช่ไหม หนาแล้วก็ขีดออกนะ
เอาทุยทุย
จ้า
เน้นคุยเหรอคะ
เพราะหัวมันแบนก็เน้นทุย
จ้า
ผมน้อยเดี๋ยวอาจารย์ก็ทำให้มีวอลลุ่มได้
อืม
ครับก็เอาเท่าที่ได้นะ
ค่ะ
อย่าคาดหวังกับผมมาก ผมจะเครียด
<laughs> ขนาดยังไม่เสร็จก็ยังดูโอเคแล้วนะ อาจารย์
ขา
อาจารย์ไม่ต้องเครียดนะคะ
ไม่มันกินพารามาแล้วสองเม็ด
<laughs> ขนาดยังไม่เสร็จนะเนี่ยอืมอ่ะก็ยังดูดีอ่ะ
พาราเสร็จแล้ว เอาทีนี้
ข้างหลังสวยไหมคะ
สวยค่ะ
ผิวยังคะ
ทีนี้เราก็มาตรวจ ตรวจสอบหน้าหูหลังหูนะตัวเนี้ยลากลงมาตรวจสอบเนี่ย ที่มันเลยมาสี่เส้นตรงเนี้ยแล้วก็ตัดออก
อืม
อย่าให้เหลือ พยายามตัดทุกเส้นนะ เราเป็นช่างตัดผมอ่ะ เขาจะดูความละเอียดนะ พอมีชื่อเสียงแล้วเนี่ยแก้วแหวนเงินทองจะตามมา ลูกค้าก็จะตามมา อยู่ในรูเขาก็ตามมาตัดนะ เหมือนอาหารน่ะอร่อยแค่ไหนเขาก็ไปกิน
อืม
ไม่มีที่จอดรถแต่ว่าก็ลูกค้าเต็มร้าน
อืม
ตัวนี้มันหนาใช่ไหม หนาแล้วก็อะไร สไลด์ freehand ออก ยกขึ้นมาเลย นิด point parting นิดหน่อย นิดหน่อย นะแบบดูจอซ้ายขวามันเท่ากันไหม วัดระยะศูนย์องศาดู มันเท่ากันแล้วโอเคข้างหน้า เดี๋ยวต้องถามลูกค้าว่าประมาณนี้ชอบไหม เนี่ยไอ้แบบนี้ลูกค้าไม่สามารถทำเองได้ ต้องเป็นอะไรช่าง professional ทำเท่านั้น สไลด์ให้ปลายบางผิว ประมาณนี้พอได้ไหมนะมา หรือชอบสั้นกว่านี้
เดี๋ยวนะคะ
ถ้าอย่างนี้เอาไว้รองรับพายุได้
อืมเนาะพายุได้เนาะอืม
ใช่
ที
หมายความว่าพายุพัดไปไหนมาไหนมันก็ไปไง
ได้ <laughs>
มันเราต้านทานได้นะ
อืม
แต่ถ้าสั้นกว่านี้มันก็จะเป็นกันสาดไปแล้ว
อืม
เอาไปไหม
พอดีแล้วค่ะ
เอาพอดีแล้วเหรอ
พอดีแล้วเนาะ
ครับ
อืมไม่ทิ่มลูกตาก็โอเคแล้วเนาะ
ครับ
ไม่ เราเป็นคนขี้รำคาญ
stroke cut stroke cut นะจอนกลางใบหูนะ นะ ตัวนี้ก็ stroke cut เบาๆ
อืม
stroke cut เบาๆ ตรงไหนที่มันเห็นว่ามีความหนาทึบก็ stroke cut ช่วยด้วย หรือจะ back scissor เอาตามอัธยาศัยนะ พิจารณาตามความเหมาะสมนะ เห็นไหม นี้ก็มาละ รับเช็คดูมันหนาก็แหละ deep cutting deep point แปลว่าสับให้ลึก stroke cut ซ้ำลงไปอีกนะ
อืม
ทำให้ผมมันบางผิว งดเว้นการใช้ฟันปลาใช้ได้เลยอย่าเยอะเฉพาะจุด stroke cut ไป ให้มันผิว อืม พยายามเขย่าผมให้ลอยบนอากาศแล้วก็ใช้กรรไกรเข้าไปเงียบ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  เราจะออกเท่าไหร่ห้าเปอร์เซ็นต์สิบเปอร์เซ็นต์ก็อยู่ที่จิตใจเรา นะเป็นงานศิลปะ ชั้นสูง นะ เราก็พยายามทำมาฝึกฝนนะ นิดๆหน่อยๆ ดึงดู ข้างไหนหนาข้างไหนบาง ยืนกลางขาดีๆให้มั่นคง ข้างนี้มันหนา stroke cut เข้าไปอีก จับดู มันยังหนาอยู่สไลด์อีก เราต้องสไลด์ให้ผมมันมันหนาบางให้เท่ากันนะซ้ายขวา ไม่ว่าจะเป็น barber หรือซาลอนนะ ส่งความรู้สึกไปที่ปลายนิ้วมือเส้นผม ตรงนี้ อาจารย์ฝรั่งท่านสอนมา ไปเรียนกับอาจารย์ฝรั่งเมื่อ ยี่สิบปีที่แล้ว ที่บริษัท L'Oreal ประเทศไทยนะ ชั้นยี่สิบสอง อาคาร บางกอกซิตี้ชั้นยี่สิบสอง มันมีที่มานะ ความรัก ลากไฟที่ยาวไปไหม
พอดีแล้ว
พอดีนะ
อืม
เห็นความทุยไหมเนี่ย ความทุยไหม
มัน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 ก็ทุยได้เต็มที่แล้วเดี๋ยวไปใดใดให้มันเสยมันก็จะทุยขึ้นอีกเนาะ
ใช่ ใช่ใช่ครับก็ได้ส่งเสริมช่วยด้วย
อืม เพราะผมมันบางอะเนาะ
ใช่ครับ หลังจากเราได้เสร็จแล้วเราก็มาตรวจสอบทรงผมอีกครั้งหนึ่งนะ เพราะว่าผมมันจะซ่อนอยู่หลังใบหู ผมที่มันพันกันอะที่มันงอตัว โดยธรรมชาติอะแล้วก็ตรวจสอบดู ผมย้อนใช่ไหมตรงนี้ย้อนก็เอาออกไปหน่อยนิดนึง จัดระเบียบสังคมหน่อย มันไกลเข้าไปเรียมออก เส้นไหนที่เราไม่ต้องการเราตัดเลย ตัดแบบทีละเส้น skin cut skin cut ติดผิวหนัง ตัวนี้มันหนาใช่ไหมหนาก็กรีดออก ให้มันบางผิวแบบพอดีอ่ะ ตัววิกกี้ อืม อืมเราให้หวานตรงนี้หน่อย เอาแบบพอเคลียร์ ตรงนี้หนาไปหน่อย หนาแล้วอะไร slide freehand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  ค่อยๆ โอเคสวยแล้วได้ดังใจเราก็ ปล่อยผ่าน อย่างเงี้ย ตัวนี้มองว่ามันหนาไปหน่อย back scissor จับมา back scissor ชั้นที่หนึ่ง stroke cut back scissor ซ้ำลงไป เอาสามเดือนพอไหมพี่ตรงนี้
สามเดือน
อยู่ได้สามเดือนพอไหม
ต่อ สามเดือนมาตัดใหม่
ใช่ จอนตรงนี้ก็ บางนิดหน่อย ตรวจสอบ ดึงดูผมที่อยู่บนใบหูดึงดูซ้ายขวาเท่ากันไหม ข้างนี้ยาว ยาวกว่าฝั่งด้านขวานิดหน่อย แล้วก็เลย back scissor ออกไปสามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ดึงสี่ห้าองศาดู มันบางเท่ากันมันหนาเท่ากันก็คือว่าโอเคใช้ได้ จอนข้างนี้ มันยาวนิดนึงก็สไลด์ออก ออกไปเท่าไหร่สามเปอร์เซ็นต์ ดึงดู ยาวอยู่เอาอีกนิดนึง ตัดทิ้งดิ่งเลย บนลงล่าง ค่อยๆ โอเค ยาวกว่ากันมิลสองมิลไม่เป็นไรปล่อยผ่าน แต่ถ้ายาวเซนหนึ่งมันมันห่างกันเยอะ เราก็ปล่อยผ่านไม่ได้มันจะมองว่า ตัดไม่เท่ากันไง นะ ยกขึ้นข้างบน สไลด์สไลด์ deep cutting stroke cut ซ้ำไปนะ แต่อย่าทำเยอะ เอาแค่พอประมาณ เอาแค่พอสวย เมื่อไรจะเลิกเลิกตัดสักทีพี่ ถ้ารอให้พี่เลิกก็ไม่ไม่หยุดเลย ผมใส่แว็ก
ก็สวยแล้วนะเนี่ย
ผมใส่แว็กแต่ทรง
ช่าง
ยุ่งๆนะ
ช่างก็สวยแล้วนะเนี่ย
เสร็จแล้ว
เออสวยเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
นี่ถ้าเกิดว่า
นึกว่าจะหั่นออกอีก
ผมพี่ก็มีเงินพวกนี้มาดัดเหรอคะมาดัดให้มันดูคนเลยหน่อยหรือเปล่าคะค่ะ
คนนี้เหรอ
อืม
ใช่พี่ดัด
เดี๋ยวครั้งหน้าเพชรตี้ก็มาดัดแล้วก็ทำ
โม กลัวผมร่วงร่วงหนักกว่าเก่าไม่ไม่ดัด
แต่ไม่วาง
ยิ่งใดยิ่งทุยนะพี่
เหรอ
นะ
ยิ่งใดยิ่งทุยนะ
เออก็ไดเอา
ข้างหลังใช่
อืมไม่ไม่ต้องดัด
ไม่ใดก็ทุยพี่ไม่ใดก็ทุย
อืมไม่ต้องดัดหรอก
ผม
อืมเนาะ
ใส่ผมใส่แว็กใส่สเปรย์ได้ไหม
จัดทรงเอา นิดนิดหน่อยหน่อยๆได้ค่ะเพราะว่ากลัวว่า
โอเควันนี้ขอบคุณคุณ แพตตี้มาจากจังหวัดนะ
หมอกรุงเทพอยู่ลาดพร้าว
อยู่กรุงเทพมหานครลาดพร้าวสาวลาดพร้าว
อืมแถวลาดพร้าว
สาวลาดพร้าว ใส่แว็กจัดทรง เขย่าเขย่า นะยัมมี่ยัมมี่หน่อยๆให้ผมมันยกโคนนิดนึง
อืม
เดี๋ยวให้มันแฟบดึงดึงกำกำไว้นะฮะ
อือฮึ
นะ โลกสวยโลกสวยด้วยมือเรา
สวย สวยสมไปแล้วเนี่ยนะ
อืม
ครับตอนนี้พอจะบอกอายุได้ไหมเท่าไหร่
หกสิบห้า
ได้ค่ะเอาพี่ลองไทยค่ะ
สิบห้านะ หกสิบห้า
หกห้า ก็ผมร่วงซะขนาดนี้ก็ดูออกแล้ว
ใช่ไหม
อืม
ก็มีไฮไลท์ด้วยไงพี่
สี่สิบห้าเออพี่ก็ว่าประมาณสี่สิบห้า
อืม เดี๋ยว
อ่ะมาดูมาดูดูมันจะมาจับแว็ก
คืออย่างนี้ ปกติเขาเล่นกีฬาแล้วเขาจะสระผมทุกวันไงคะเล่น
อืม
จับแว็ก
เทนนิสเนี่ยแล้วก็เล่นโยคะอะไร
แว็ก ให้มันจอดให้มันให้มันมีแหลมๆนะ
ไม่มีเหลี่ยมๆอืม
ตอนถ่ายรูปตอน ถ่ายรูปลง เฟซบุ๊ก จัดทรงครับก่อนออกจากบ้านคุณเนี่ยดึง
อืม
ข้างหลังก็ขยำขยำขึ้น ให้มันรัวรูปนี้มีวอลลุ่มพอง ใช้แว็กดันๆไปที่โคนผมอะ
อืม
กำกำช่วยด้วย ร้านกำเนิดซาลอนนะครับตั้งอยู่ปากซอยพหลโยธินห้าสิบสองนะ ตรงข้ามตลาดสดนะครับยิ่งเจริญ
ลองกินยากมาก
เขตสายไหมนะครับกทมนะ อยู่ตรงข้ามตลาดสดนะครับยิ่งเจริญนะครับ ถ้านั่งรถไฟฟ้า บี ที เอส มาลงที่สถานีสะพานใหม่
ไปถ่ายวิดีโอให้หน่อย
ออกประตูสี่นะ
ได้ถ่ายแล้วค่ะ
ก็ออกประตูสามมันจะไปตลาดยิ่งเจริญนะไปหาผักกระย่าเดี๋ยวนะพี่แบบนิ่งๆก่อนนะ
อืม อืม
เดี๋ยวผมขอ ปัดกวาดเสร็จผมก่อนพี่ เพราะผมไม่อยากให้เขารู้ว่าเรามาตัดผมกันมาเนี่ย
อืม สวยละ
ข้างหน้านะพี่
สวยแล้วนะ
สวยแล้วค่ะ
ได้นะ ส่ง
หน้าหน้าโอเคหน้าสวยได้โอเคเลย
ใส่แว่นนิดนึงดูมัน
ใส่แว่นอีกอะคะ
มัน
มันไม่
แห้งแล้งไป
โอเคอ่ะ
แว่นนะ มันยังไม่ได้ดั่งใจผม
อืม
ดึง หรือหน้าผากกว้างนะครับจอนบางเนี่ยเราก็แก้ปัญหาด้วยกัน
อืม อืม
ตัดหน้าไม้แล้วก็โยกผมนะครับให้มันเป็นเหมือนพุ่มไม้อะพุ่งไปข้างหน้านะ
อืม
นะครับถ้าอยากให้แข็งก็ฉีดสเปรย์นิดหน่อยนะครับจะสเปรย์ฝุ่นก็ได้นะ
อืมสเปรย์เลยเหรอ
ใช่หรือจะไม่เอา
ไม่เอาแบ็คดีกว่า
เบลนะ
ไม่เอาสเปรย์
ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด ห้า หก สอง สาม สี่และ ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ แปด สาม เก้า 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 นะจองคิวล่วงหน้าเข้ามานะครับ หนึ่งพัน บาทต่อหนึ่งทรงนะครับ วันนี้ขอบคุณคุณแพตตี้
พัตตี้ พัตตี้
ลาดพร้าวที่อนุญาตให้ช่างใหญ่ถ่ายวิดีโอสอนผมลง YouTube นะ เพื่อเป็นวิทยาทานธรรมทานและทานบารมีส่งต่อสอนแนะนำจะเรียกอะไรก็เรียกไปนะครับให้ความรู้ฟรีๆไปเอาไปต่อยอดนะ
ค่ะ อืม
เอาไปสร้างงานสร้างอาชีพนะครับไม่ได้ตัดได้ทุกคนนะเพราะฉะนั้นทุกคนต้องเรียนรู้เบสิกพื้นฐานแล้วก็ฝึกฝน
อืม อืม
แล้วก็หาประสบการณ์นะมันถึงจะทำได้มีอะไรจะพูดไหมพี่ สั้นๆให้
ขอบคุณขอบคุณ
คติสอนใจ ลูกหลานหน่อย
อยากสวยก็มาตัดที่ร้านช่างใหญ่
คติสอนใจอย่างเช่น
คติสอนใจอะไรล่ะ
คิดดีทำดีไม่ต้องพูดหรอกมีคนก็พูดแล้ว
คิดดีทำดีพูดดียังไงก็คนก็รู้อยู่แล้วอะค่ะเออ
อืม มีอะไรอีกไหม
นี่พูดไม่เก่ง
โอเค ขอบคุณครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยบ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ อืม เรียบร้อยอ่า